ນ ຊິງຫຼຽນຄຳ ສີ່ຫຼຽນ
และก็กีฬาวอลเลย์บอลครับมีสีสันอีกกีฬาหนึ่งเหมือนกันนะครับเราพลาดไปอย่างน่าเสียดายในทีมชายนะครับวอลเลย์บอลเนี่ย
Volleyball, of seventy-two athletes with four gold medals.
มี ชิงชัยกันทั้งหมดสองเหรียญทองในการทีมหญิงไทยคว้าแชมป์เป็นสมัยที่แปด
อ่าเก้าค่ะ
ที่ เก้านะครับและก็ในขณะที่ทีมชายไทยชิงกับอินโดนีเซียแพ้อินโดนีเซียหวุดหวิด
ค่ะ
อินโดนีเซียได้หนึ่งเหรียญทองและก็ไทยได้หนึ่งเหรียญทองจากทีมหญิง
ค่ะ อินโดนีเซียก็เป็นแชมป์เก่านะคะในประเภททีมชาย แต่เราแพ้ก็ไม่น่าเสียดายค่ะ เพราะว่าแพ้ในการแข่งขัน ห้า เซตนะคะ
กับถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเราได้
ค่ะ
match point ด้วยเราได้ goal ไม่ได้ point ด้วยแต่เราพลาดไม่ได้ทำไม่ได้
ກິລາຍົກນ້ຳໜັກ ມີນັກກິລາເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ ເຈັດສິບ ຄົນ ຊິງຫຼຽນຄຳ ສິບສາມ ຫຼຽນ
Weightlifting, with a total of seventy athletes
สิบสามเหรียญทองที่มีการชิงชัย
with thirteen gold medals.
ในการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักนะคะ อินโดนีเซียได้ไป ห้า เหรียญทองค่ะ ไทย สี่ เหรียญทอง เวียดนาม สอง เหรียญทองนะคะ พม่า หนึ่ง เหรียญทอง แล้วก็ลาวเจ้าภาพนะคะ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองของลาวนี่เป็นเหรียญประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยกน้ำหนักเนี่ยอินโดนีเซียครับประสบความสำเร็จมากที่สุด
ค่ะ
อินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพในสองปีข้างหน้าด้วย
นักกีฬายกน้ำหนักของลาวที่คว้าเหรียญประวัติศาสตร์ไปก็คือเครือคำลีนะคะเป็น
ກິລາ ມວຍປ້ຳ ມີນັກກິລາ ເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ
ชาวเขาเผ่าม้งด้วยนะคะ
ເກົ້າ ສິບເອັດ ຄົນ ຊິງຫຼຽນຄຳ ສິບເຈັດ ຫຼຽນ
ครับ นี่เป็น
Wrestling,
มวยปล้ำครับที่เข้าสู่สนามในขณะนี้นะครับ
with a total of ninety-one athletes with seventeen gold medals.
มวยปล้ำนี้มีการชิงชัยกันทั้งหมดสิบแปดเหรียญทองด้วยกันเวียดนามประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับได้ไปเจ็ดเหรียญทองไทยได้สามเหรียญทองฟิลิปปินส์ได้สามเหรียญทองอินโดนีเซียสองเหรียญทองนะครับลาวได้หนึ่งเหรียญทองแล้วก็ทางฝั่งของอีกทีมนึงก็คือกัมพูชาได้หนึ่งเหรียญทองรวมแล้วสิบแปดเหรียญทองด้วยกัน
ກິລາວູຊູ ມີນັກກິລາເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ ໜຶ່ງຮ້ອຍຊາວເຈັດ ຄົນ ຊິງຫຼຽນຄຳ ຊາວ ຫຼຽນ
Wushu, with a total of
มา แล้วนะคะนักกีฬา วูซูค่ะ
one
ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหรียญทองที่ชิงชัยกันนะคะ
twenty gold.
เวียดนามได้ไป เจ็ด เหรียญทองค่ะ ลาวได้ ห้า เหรียญทองด้วยกันนะคะ มาเลเซีย สาม เหรียญทอง อินโดนีเซีย สอง เหรียญทอง ฟิลิปปินส์ได้ไป สอง เหรียญทอง สิงคโปร์ หนึ่ง เหรียญทองเท่ากับไทยค่ะ ซึ่งได้ หนึ่ง เหรียญทอง
ผ่านไปแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดชนิดกีฬา จากการชิงชัยกันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าชนิดกีฬาด้วยกัน
ກິລາ ດຳນ້ຳ ມີ ນັກກິລາ ເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ ຫົກສິບສາມ ຄົນ ຊິງຫຼຽນຄຳ ສິບຫົກ ຫຼຽນ
Fin swimming with a total of sixty-three athletes
ฟินสวิมมิ่งครับก็
with sixteen gold medals.
เป็นกีฬาที่เวียดนามเนี่ยถนัดมากที่สุดนะครับแล้วก็บรรจุเข้าแข่งขันในครั้งที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ค่ะ
มีการชิงชัยกันทั้งหมด สิบหก เหรียญทองครับเวียดนามกวาดไป แปด เหรียญทองครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อินโดนีเซียได้ สาม ลาว สาม แล้วก็ไทยได้มา สอง เหรียญทองครับฟินสวิมมิ่ง
แข่งครั้งแรกก็ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพนะคะ ฟินสวิมมิ่ง แล้วก็นี่เป็นครั้งที่สาม
ກິລາມວຍລາຍລາວ ມີນັກກິລາເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ ສີ່ສິບສາມ ຄົນ ຊິງຫຼຽນຄຳ ສິບສາມ ຫຼຽນ
เอาละค่ะ ในการแข่งขัน
Muay with a total of forty-three athletes
มวยไทยนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม
with thirteen gold medals.
เหรียญทอง ค่ะ ไทยก็ ได้มา หก เหรียญทองด้วยกันนะคะ ลาวได้ไป ห้า เหรียญทอง เวียดนาม หนึ่ง เหรียญทองเท่ากับฟิลิปปินส์ค่ะ
มวยไทยตอนนี้ได้รับความนิยมในแถบนี้อย่างมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ แต่ว่าอินโดนีเซียไม่ได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
ກິລາ ປັນຈະສິລັດ ມີນັກກິລາເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ
ครับ และก็ในลำดับต่อไปเป็นกีฬาปัญจศีลัตนะ
ໜຶ່ງຮ້ອຍ ສີ່ ຄົນ ຊິງຫຼຽນ ຄຳ ສິບ ເຈັດ ຫຼຽນ
Pencak Silat
ครับมีการชิงชัยกันเนี่ย
with a total of
สิบ แปดเหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญทองด้วยกันนะครับ
athletes
เวียดนามประสบความสำเร็จมาก
with seventeen gold medals.
ที่สุดได้ไป หก เหรียญทอง มาเลเซียได้ สี่ ไทยได้ สอง นะครับ อินโดนีเซีย สอง แล้วก็ลาว สอง บรูไนก็ได้ไปหนึ่งเหรียญทองนะครับ จากทั้งหมด สิบเจ็ด เหรียญทองด้วยกัน ปัญจศีลัตนะครับ
ก็เป็นเหรียญทองโทนเหรียญเดียวของบรูไนที่ได้นะคะ
ครับ
จากการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ค่ะ
บรูไนจะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในแถบภาคี SEA Games นะครับหรือที่ติมอร์เลสเตถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เข้ามาเป็นระดับสุดท้ายแต่ว่ามีพื้นที่และประชากรเนี่ยมากกว่าบรูไนประมาณ สาม เท่า
ກິລາ ເປຕັງ
บรูไนมีพื้นที่ประมาณเจ็ดพันตารางกิโลเมตรในขณะที่ทางฝั่งของติมอร์เลสเตประมาณ
ມີ ນັກກິລາ ເຂົ້າຮ່ວມ ທັງໝົດ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ສາມສິບເຈັດ ຄົນ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร
ຊິງ ຫຼຽນຄຳ ສິບເອັດ ຫຼຽນ
เอาละค่ะ นักกีฬาเปตองนะ
Petanque
คะ
with a total of one hundred thirty-seven athletes,
นักกีฬาทั้งหมด สี่สิบสาม คนนะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด เหรียญทอง ด้วยกันค่ะไทยได้มามากที่สุดเลยนะคะ
eleven gold medals.
ห้า เหรียญทอง เวียดนาม สอง เหรียญทอง กัมพูชา สอง เหรียญทองเท่ากับลาว ซึ่งได้ สอง เหรียญทองเช่นกันค่ะ และเหรียญสุดท้ายของการแข่งขันวันนี้ก็คือเปตองทีมชายนะคะ ลาวก็ได้ไปเป็นการปิดท้ายค่ะ
วันนี้เปตองทีมหญิงไทยก็ได้เหรียญทองมาเป็นวันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ
และที่สำคัญนะครับในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ยเขานิยมเปตองกันมากนะครับและก็ประสบความสำเร็จได้เหรียญจากเปตองไปในการแข่งขันในครั้งนี้สองเหรียญด้วยกัน
ค่ะ ถ้าพูดภาษาที่นี่บอกไปไหนไปไหนไปตีบุญนะคะ
กีฬาเตะดอกปีกไก่
ไปตีบุญค่ะเปตอง
มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบแปด คน ชิงเหรียญคำเจ็ดเหรียญ
ชัตเทิลค็อกนะคะ เจ็ดเหรียญทองค่ะ เวียดนามแบ่งกับ
With a total of
ลาวไปนะคะ
thirty-eight
เวียดนามได้ไปสี่เหรียญทอง แล้วก็ลาว สามเหรียญทองค่ะ
ครับท่านที่อาจจะไม่ค่อยได้ชมกีฬาเท่าไหร่นะครับชัตเทิลค็อกเนี่ยก็คือกีฬาเตะลูกขนไก่นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ เวียดนามถนัดที่สุดนะครับกวาดไปสี่เหรียญทองเลย
จริงๆแล้วลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกับตะกร้อนะคะ แต่ว่าน่าสนใจตรงที่ไทยไม่มีความถนัดด้านนี้เลยนะคะ
ครับก็คือเปลี่ยนจากลูกตะกร้อเป็นลูกขนไก่นั่นเองนะครับ
เป็นลูกขนไก่
ก็คือกีฬาเตะลูกขนไก่เรียกว่ากีฬาชัตเทิลค็อกนะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้ขบวนพาเหรดของทัพนักกีฬาทั้ง ยี่สิบห้า ชนิดกีฬานั้นได้ผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับ คือท่านบัวสอนบุปผาวันครับ ท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะไปตั้งแถวในสนามนะครับ ก่อนที่พิธีการต่างๆจะเริ่มขึ้น นั่นก็เป็นการกล่าวรายงานของประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ ท่านสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์ถึงจำนวนนักกีฬาแล้วก็เหรียญรางวัลต่างๆที่แต่ละประเทศนั้นได้รับครับ
four thousand three people, and the total of gold medal is three hundred seventy-five medals.
ในรอบ ห้าสิบ ปีของการแข่งขัน SEA Games นะคะ ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ลาวได้เป็นเจ้าภาพนะคะ เราเชื่อว่าในครั้งต่อๆไปจะต้องมีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
เหียนบรรดาท่านผู้นำพรรคและรัฐที่เคารพ บรรดาแขกผู้มีเกียรติทางภายในและต่างประเทศที่นับถือ เจ้าหน้าที่กีฬาและนักกีฬาที่ฮักแพง
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ท่านสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีผู้ประจำการรัฐบาลประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ท่านหญิงท่านชายที่ฮักแพงทั้งหลาย ข้าพเจ้า สมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์ รองนายกรัฐมนตรี
กีฬา SEA Games ครั้งที่ยี่สิบห้า ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
ผู้ประจำการรัฐบาล ทั้งเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมกีฬา SEA Games ครั้งที่สามสิบห้า ข้อรายงานเกี่ยวกับผลสำเร็จสุดท้ายของมหกรรมกีฬาครั้งนี้ นับแต่มือเริ่มต้นแข่งขันจนมาถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นมือปิดงานพวกเฮาอย่างเป็นทางการ ดังลุ่มนี้ ในงานมหกรรมกีฬาครั้งนี้ได้มี สิบเอ็ด ประเทศสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งมีจำนวนผลเข้าร่วมทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม คน ดังนั้นมีนักกีฬา สามพันสามสิบแปด คน เจ้าหน้าที่กีฬาด้านต่างๆ มี สองพันเจ็ดสิบห้า คน กีฬาที่ได้แข่งขันมี สามสิบห้า ประเภท รวมมี สามร้อยเจ็ดสิบสอง รายการ ซึ่งผลได้รับมีดังนี้ ประเทศที่ได้รับเหรียญคำลายที่หนึ่งแมนประเทศไทยได้ แปดสิบหก เหรียญคำ ห้องลงมาแมนประเทศเวียดนามได้แปดสิบสามเหรียญคำและที่สามแมนประเทศอินโดนีเซียได้สี่สิบสามเหรียญคำสำหรับประเทศลาวเฮาแมนได้เหรียญคำสามสิบสามเหรียญคำ <laughs> ในการแข่งขันครั้งนี้ได้มีการทำลายสถิติของ SEA Games คือ หนึ่ง แล่นและหลานสิบสามรายการ สอง ดำน้ำมีสิบสองรายการ สาม ยิงปืนมีสิบสามรายการ สี่ ลอยน้ำมีสามสิบสี่รายการ นักกีฬาเพศสายที่ได้เหรียญคำลายกัวมูได้แก่ท้าวดาเนียลเบโกจากประเทศมาเลเซียเป็นกีฬาประเภทลอยน้ำรวมได้ห้าเหรียญคำส่วนนักกีฬาเพศหญิงที่ได้เหรียญคำลายกัวมูได้แต่นางกัวติงเวนจากประเทศสิงคโปร์เป็นกีฬาประเภทลอยน้ำรวมได้ห้าเหรียญคำข้าพเจ้าขอสรุปว่าการแข่งขันแม่นปฏิบัติถูกต้องตามกฎบัตรและกติกาของ SEA Games ทุกประการสำหรับการตัดสินแม่นมีความเที่ยงธรรมบรรยากาศของงานแม่นฟดฟื้นซื่นบานเต็มไปด้วยน้ำใจกีฬาอย่างแท้จริง